สวัสดีค่ะ พบกับเล็กอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องทาง YouTube ค่ะ ฟอร์ดป้ายแดงby lek ค่ะ วันนี้นะคะเล็กจะพาทุกท่านนะคะ มาชมรถนะคะ Next Gen Stormtrak ค่ะ Stormtrak คันนี้นะคะ มากับเครื่องยนต์ Bi-Turbo นะคะ 2.0 ลิตร แรงม้า 210 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ 10 สปีดนะคะ มีจำหน่ายขับ 2 ล้อกับขับ 4 ล้อค่ะ ราคาจำหน่ายนะคะ ขับ 2 ล้ออยู่ที่ 1,264,000 ราคาขับ 4 ล้อนะคะ อยู่ที่ 1,399,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะสีดำค่ะ แต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวเล็กพาไปชมค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เล็กขอกำลังใจค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทาง YouTube ของเล็กเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยค่ะ เริ่มต้นกันที่ด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าของ Stormtrak นะคะ จะมีอักษรคำว่า Ranger นะคะ สีดำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอะคริลิกนะคะ สีดำด้านค่ะ บริเวณกระจังหน้านะคะ ขอบด้านบนนะคะ แล้วก็บริเวณกลางนะคะ รวมไปถึงด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีดำเงาค่ะ รวมถึงบริเวณรังผึ้งนะคะรังผึ้งที่มากับขนาดใหญ่ๆนะคะ ช่วยระบายความร้อนได้ดีมากๆ ก็เป็นสีดำเงาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ บริเวณโลโก้ฟอร์ดนะคะ จะมีกล้องหน้านะคะ ชายกันชนด้านหน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แต่ว่าได้ ตัดขอบนะคะด้วยสีแดงค่ะทำให้บริเวณกระจังหน้าของเรานะคะ ก็จะมีความโดดเด่นขึ้นมานะคะ ชายกันชนด้านล่างของเจ้าตัว Stormtrak เขาจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ห่วงลากจูงเนี่ยจะมีทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวาเลยค่ะ Stormtrak จะมีทั้งเซ็นเซอร์ด้านหน้าและก็เซ็นเซอร์หลังเลยค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ เป็นไฟตัดหมอก LED ค่ะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า Matrix LED นะคะ มี Daylight นะคะ เป็นรูปทรงตัว C cam ค่ะ แล้วก็มี AUX lamp นะคะ ตัวนี้ก็จะเปิดกรณีที่เรา เปิดไฟสูงค่ะ ตัวนี้จะติดกรณีที่เราเปิดไฟสูงค่ะทำให้การเดินทางของเรานะคะ ก็จะ สว่างเพิ่มเติมขึ้นค่ะ คันนี้นะคะ เพิ่มเติมก็คือติดตั้งนะคะ ครอบไฟหน้าให้คุณลูกค้าค่ะ คิ้วล้อของ Stormtrak นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็คือสีดำเงานั่นเอง ขนาด 3 นิ้วค่ะ แก้มข้างสีดำเงา ตัวอักษรคำว่า Bi-Turbo นะคะ สีดำเงาค่ะ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำเงานะคะ มีไฟเลี้ยวที่บริเวณกระจกมองข้าง มีกล้องนะคะที่บริเวณใต้กระจกนะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างนะคะ บริเวณใต้กระจกมองข้างด้วยค่ะ ราวหลังคานะคะ จะเป็นราวหลังคาทรงแบบสูงนะคะ ยกขึ้นค่ะ แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับ เป็นแหลกหลังคาได้เลยนะคะ ลูกค้าปรับได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปซื้อแหลกหลังคาเพิ่มค่ะ ก็มีของสัมภาระนะคะมาวางแล้วก็ ล็อกค่ะ ตัวนี้ก็จะทำเป็นแหลกหลังคาได้เลยค่ะ รับน้ำหนักได้เยอะนะคะ กันสาดประตูนะคะ4บานเล็กติดตั้งเพิ่มเติมให้ค่ะ ฟิล์มให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ มือจับประตูนะคะ ทั้ง 4 บานจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่ว่าประตูคู่หน้าจะมีระบบ keyless ค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ก็ได้ทำการติดตั้งนะคะ เบ้ากันรอยนะคะกันขีดข่วนกันเล็บกันกุญแจได้เป็นอย่างดีเลย ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ มากับแม็กนะคะ ขนาด 20 นิ้วนะคะ หน้ายางเนี่ยอยู่ที่ 255/55 R20 ค่ะ แม็กของเขานะคะก็จะเป็นออกสีดำเงานะคะ แล้วก็ มีตัดขอบแม็กนะคะ ด้วยสีแดงค่ะโหแม็กนี้ว้าวมากๆเลย แซ่บมากๆเลยค่ะดำตัดแดง บันไดปีนขึ้นลงนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาค่ะ แต่ว่า Stormtrak นะคะ นอกจากราวหลังคาพิเศษแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ จะมี sport bar นะคะ ที่สามารถที่จะเลื่อนนะคะ แล้วก็ล็อกได้นะคะ ทั้งหมดนะคะ บริเวณนี้จะปรับได้ 5 ตำแหน่งค่ะ สามารถ จะเลื่อนนะคะ เลื่อนออกมาหรือว่าเลื่อนเก็บนะคะทำได้ด้วยมือเดียวเองค่ะ ง่ายดายมากๆ คันนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็จะมี roller นะคะ เป็น roller ไฟฟ้าค่ะ อันนี้มากับตัวรถนะคะ เป็นสเปคโรงงานค่ะ ก็จะมีกุญแจให้ด้วยนะคะ กุญแจที่สามารถเปิดปิดนะคะ ตัว roller ไฟฟ้าเนี่ยค่ะ ได้เลยค่ะ กดที่กุญแจก็ roller ก็จะมีการเลื่อนเปิดปิดค่ะ มือจับกระบะท้ายนะคะ สีดำด้านพร้อมด้วยไฟเบรกนะคะดวงที่ 3 ค่ะ อยู่ที่บริเวณกระบะท้าย มาที่ไฟท้ายกันบ้างนะคะ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย LED นะคะ สวยๆมาแบบนี้เลย แถมได้ทำการเพิ่มเติมนะคะครอบไฟท้ายทำให้ไฟท้ายของเรานะคะ มีลายเส้นที่โดดเด่นเพิ่มขึ้นมาค่ะ เดิมก็สวยอยู่แล้วค่ะ ตัดลายเส้นของตัวครอบไฟท้ายก็ยิ่งโดดเด่นเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ มีอักษรอะคริลิกนะคะคำว่า4x4 ที่บริเวณฝาท้ายกระบะนะคะ พร้อมด้วยตัวอักษรคำว่า Stormtrak นะคะ สีดำตัดขอบแดงเท่ๆมาแบบนี้เลย บริเวณโลโก้ฟอร์ดนะคะ ก็จะมีกล้องมองหลังนะคะกันชนท้ายสีดำเงาค่ะพร้อมด้วยเซ็นเซอร์ ถอย มากับ ตัวรถเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้าตัว Stormtrak สีดำคันนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจฟอร์ดโทรหาเล็ก 089-898-0981 หรือจะทักมาที่ช่องทาง YouTube หรือจะทักมาที่ LINE ก็ได้ เดี๋ยวเล็กทิ้งบาร์โค้ดไว้ให้ค่ะ สนใจกระบะแคปกระบะ4ประตูเอเวอเรสต์7ที่นั่งเล็กมีจำหน่ายให้ลูกค้าทุกรุ่นนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลใจไปเลย เล็กมีไฟแนนซ์ดูแลลูกค้าทั่วประเทศค่ะ และกรณีลูกค้าไม่สะดวกมารับรถที่เรานะคะโชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนะคะและยินดีนะคะนำรถไปส่งมอบให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านเลย วันนี้ขอจบคลิปการรีวิวเจ้า Stormtrak สีดำคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ